เขมาวตฺถุ อันว่าเรื่องแห่งพระนางเขมา มยาอันข้าพเจ้า วุจจเต จะกล่าว สัตถา อันว่าพระศาสดา วิหรันโต เมื่อประทับอยู่ เวฬุวเน ในพระวิหารชื่อว่าเวฬุวัน อารัพภะ ทรงปรารภ อัคคมเหสิง ซึ่งพระอัครมเหสี รัญโญ ของพระราชา พิมพิสารสะ พระนามว่าพิมพิสาร เขมังนามะ พระนามว่าเขมา กเถสิ ตรัสแล้วธัมมเทสนัง ซึ่งพระธรรมเทศนา อิมังนี้ว่า เย ราครัตตา อิติ ดังนี้เป็นต้น กิระ ได้ยินว่า สาเขมา อันว่าพระนางเขมานั้น ปัตถิตัปปัตถนา เป็นผู้มีความปรารถนาอันปรารถนาแล้ว ปทุมุตตรปาทะโมเล ณ ที่ใกล้แห่งพระบาทของพระพุทธเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระ อภิรูปา เป็นผู้มีพระรูปงาม ปาสาธิกา เป็นผู้ยังความเลื่อมใสให้เกิด อติวิยะ เกินเปรียบ อโหสิ ได้เป็นแล้ว ปนาโก สาเขมา อันว่าพระนางเขมานั้น สุตวา ทรงสดับแล้วว่า กิระ ได้ยินว่า สัตถา อันว่าพระศาสดา กเถติ ย่อมตรัส โทสัง ซึ่งโทษ รูปัสสะ แห่งรูป อิติ ดังนี้ นะ อิจฉิ ไม่ทรงปรารถนาแล้ว คันตุง เพื่ออันเสด็จไป สันติกัง สู่สำนัก สัตถุ ของพระศาสดา ราชา อันว่าพระราชา ยัตตวา ทรงทราบแล้ว ตัสสา เขมายะ รูปมัทธมัตตภาวัง ซึ่งความที่แห่งพระนางเขมานั้น เป็นผู้มัวเมาแล้วด้วยความเมาในรูป ปุคคลัง การเรตวา ทรงยังบุคคลให้กระทำแล้ว คีตานิ ซึ่งเพลงขับทั้งหลาย เวฬุวนะวัณณปฏิสังยุตตานิ อันประกอบพร้อมเฉพาะแล้วด้วยการพรรณนาซึ่งพระเวฬุวัน ราชปุริสัง ทาเปสิ ทรงยังราชบุรุษให้พระราชทานแล้ว นตาทีนัง ชนานัง แก่ชนทั้งหลายมีนักฟ้อนเป็นต้น เวฬุวนัง อันว่าพระเวฬุวัน ตัสสา เขมายะ อทิฏฐปุพพัง วิยะจะ เป็นราวกับว่าอันพระนางเขมานั้นไม่ทรงเห็นแล้วในก่อนด้วย ตัสสา เขมายะ อสุตตปุพพัง วิยะจะ เป็นราวกับว่าอันพระนางเขมานั้นไม่ทรงสดับแล้วในก่อนด้วย อโหสิ ได้เป็นแล้ว สุตวา เพราะทรงสดับ สัทธัง ซึ่งเสียง เตสัง ชนานัง ของชนทั้งหลายเหล่านั้น ตานิ คีตานิ คายันตานัง ผู้ขับอยู่ซึ่งเพลงขับทั้งหลายเหล่านั้น สาเขมาอันว่าพระนางเขมานั้น ปุจฉิตวา ตรัสถามแล้วว่า ตุมเห อันว่าท่านทั้งหลาย คายถะ ย่อมขับ สันทายะ หมายเอา อุยานัง ซึ่งอุทยาน กะตรัง ไหน อิติ ดังนี้ วจเน ครั้นเมื่อคำว่า เทวิ ข้าแต่พระเทวี มะยัง อันว่าข้าพระองค์ทั้งหลาย คายามะ ย่อมขับ สันทายะ หมายเอา ตุมหากัง เวฬุวนุยานัง เอวะ ซึ่งอุทยานชื่อว่าเวฬุวันของพระองค์นั้นเทียว อิติ ดังนี้ เตหิ ชเนหิ อันชนทั้งหลายเหล่านั้น วุตเต กราบทูลแล้ว อุยานัง คันตุกามา เป็นผู้ทรงประสงค์เพื่ออันเสด็จไปสู่อุทยาน อโหสิ ได้เป็นแล้ว สัตถา อันว่าพระศาสดา ยัตวา ทรงทราบแล้ว อาคมนัง ซึ่งการเสด็จมา ตัสสา เทวิยา ของพระเทวีนั้น นิสีทิตวา ประทับนั่งแล้ว ปริสมัชเช ในท่ามกลางแห่งบริษัท ธัมมัง เทเสนโตวะ เมื่อทรงแสดงซึ่งธรรมเทียว นิมมินิ ทรงเนรมิตแล้ว อิตถิง ซึ่งหญิง อภิรูปัง ผู้มีรูปงาม ตาละวันตัง อาทายะ อัตโนปัสเส ทัตตวา วีชมานัง ผู้ถือเอาซึ่งขั้วแห่งตาล แล้วจึงยืนพัดอยู่ที่พระปรัชของพระองค์ เทวี อันว่าพระเทวี เขมาปิ แม้พระนามว่าเขมา ปวิสมนาวะ เสด็จเข้าไปอยู่เทียว ทิสวา ทรงเห็นแล้ว อิตถิง ซึ่งหญิง ตัง นั้น จินเตตวา ทรงดำริแล้วว่า ชนา อันว่าชนทั้งหลาย วทันติ ย่อมกล่าวว่า สัมมาสัมพุทโธ อันว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กเถติ ย่อมตรัส โทสัง ซึ่งโทษ รูปัสสะ แห่งรูป อิติ ดังนี้ จะโก อยัง อิตถี อันว่าหญิงนี้ วีชมานา ฐิตา ยืนพัดอยู่แล้ว สันติเก ในที่ใกล้ อัสสะ สัมมาสัมพุทธัสสะ แห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น อหัง อันว่าเรา นะ อุเปมิ ย่อมไม่เข้าถึง กะละภาคังปิ แม้ซึ่งส่วนแห่งเสี้ยว อิมิสา อิตถิยา ของหญิงนี้ อิตถีรูปัง อันว่ารูปแห่งหญิง อีทิสัง อันเช่นนี้ นะมยา ทิฏฐปุพพัง เป็นรูปอันเราไม่เห็นแล้วในก่อน โหติ ย่อมเป็น ชนา อันว่าชนทั้งหลาย อัพภาจิกขันติ มัญเย เห็นจะย่อมกล่าวตู่ สัตถารัง ซึ่งพระศาสดา อภูเตนะ วจเนนะ ด้วยคำอันไม่เป็นจริงแล้ว อิติ ดังนี้ อนิสาเมตบา ไม่ทรงใส่ใจแล้ว กถาสัทธังปิ แม้ซึ่งเสียงแห่งพระวาจาเป็นเครื่องตรัส ตถาคตัสสะ ของพระตถาคต โอโลกยมานา อัฏฐาสิ ได้ประทับยืนแลดูอยู่แล้ว อิตถิง ซึ่งหญิง ตัง เอวะ นั้นนั่นเทียว สัทธา อันว่าพระศาสดา ยัตวา ทรงทราบแล้ว ตัสสา เทวิยา ตัสมิง รูเป อุปปันนะพหุมานะตัง ซึ่งความที่แห่งพระเทวีนั้นเป็นผู้มีมานะมากอันเกิดขึ้นแล้วในรูปนั้น ทัสเสนโต เมื่อทรงแสดง รูปัง ซึ่งรูป ตัง นั้น ปฐมวยาธิวเสนะ ด้วยสามารถแห่งวัยมีปฐมวัยเป็นต้น ทัสเสสิ ทรงแสดงแล้ว กัตวา กระทำ อัตถิมัตตาวสานัง ให้เป็นรูปมีกระดูกเป็นประมาณเป็นที่สุดลง ปริโยสาเน ในกาลอันเป็นที่สุดลงรอบ เหตถาวุตนะเยนะ เอวะ โดยนัยอันข้าพเจ้ากล่าวแล้วในหนหลังนั่นเทียว เขมา อันว่าพระเขมา ทิสวา ทรงเห็นแล้ว ตัง รูปัง ซึ่งรูปนั้น จินเตสิ ทรงดำริแล้วว่า รูปัง อันว่ารูป ตัง นั้น เอวะ รูปังปิ นามะ ชื่อแม้อันมีอย่างนี้เป็นรูป ปัตตัง ถึงแล้ว ขยวยัง ซึ่งความสิ้นไปและความเสื่อมไป มุหุตเตนะ เอวะ โดยการครู่เดียวนั่นเทียว สาโร อันว่าสาระ รูเป ในรูป อิมัสมิง นี้ นัตถิ วตะ ย่อมไม่มีหนอ อิติ ดังนี้ สัทธา อันว่าพระศาสดา โอโลเกตวา ทรงตรวจดูแล้ว จิตตวารัง ซึ่งวาระแห่งจิต ตัสสา เขมายะ ของพระนางเขมานั้น วัตวา ตรัสแล้วว่า เขเม ดูก่อนเขมา ตวัง อันว่าเธอ จินเตสิ ย่อมคิดว่า สาโร อันว่าสาระ รูเป ในรูป อิมัสมิง นี้ อัตถิ มีอยู่ อิติ ดังนี้ อิธานิ ในกาลนี้ ตวัง อันว่าเธอ ปัสสะ จงดู อัสสะ รูปัสสะ นิสสารภาวัง ซึ่งความที่แห่งรูปนั้น เป็นรูปมีสาระออกแล้ว อิติ ดังนี้ อาหะ ตรัสแล้ว คาถัง ซึ่งพระคาถาอิมังนี้ว่า เขเม ดูก่อนเขมา ตวัง อันว่าเธอ ปัสสะ จงดู สมุสสยัง ซึ่งร่างกาย อาตุรัง อันกระสับกระส่าย อสุจิง อันไม่สะอาด ปูติง อันเน่า อุคครันตัง อันไหลเข้าอยู่ ปัคครันตัง อันไหลออกอยู่ พาลานัง อภิปัตถิตัง อันคนพาลทั้งหลายปรารถนายิ่งแล้ว อิติ ดังนี้ คาถาปริโยสาเน ในกาลอันเป็นที่สุดลงรอบแห่งพระคาถา สาเขมา อันว่าพระนางเขมานั้น ปติฏฐหิ ตั้งอยู่เฉพาะแล้ว โสตาปัตติผเล ในโสดาปัตติผล อะถะ ครั้งนั้น สัทธา อันว่าพระศาสดา วัตวา ตรัสแล้วว่า เขเมดูก่อนเขมา สัตตาอันว่าสัตว์ทั้งหลายอิเมเหล่านี้ ราคะรัตตา เป็นผู้อันราคะยอมแล้ว โทสะทุตถา เป็นผู้อันโทสะประทุษร้ายแล้ว โมหะมุลหา เป็นผู้หลงแล้วเพราะโมหะ หุตตวาเป็น นะสโกนติ ย่อมไม่อาจ สมติกมิตุง เพื่ออันก้าวล่วงด้วยดี ตัณหาโสตัง ซึ่งกระแสแห่งตัณหา อัตโนของตน ลักขันติย่อมคล่อง ตัทธะเอวะตัณหาโสเต ในกระแสแห่งตัณหานั้นนั่นเทียวอิติ ดังนี้ นางเขมังกะพระนางเขมานั้น เทเสนโตเมื่อทรงแสดงธรรมังซึ่งธรรมอาหะ ตรัสแล้วคาถังซึ่งพระคาถาอิมังนี้ว่า เยสัตตาอันว่าสัตว์ทั้งหลายเหล่าใด ราคะรตาเป็นผู้อันราคะยอมแล้ว โหนติย่อมเป็น เตสัตตาอันว่าสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้น อนุปตันติ ย่อมตกไปโสตังสู่กระแส อัตตนากตัง อันอันตนกระทำแล้วสยังเอง มักกตโกสยังกตังชาลัง อนุปตันโตอิวะ เพียงดังอันว่าแมงมุมตกไปอยู่สู่ข่าย อันอันตนกระทำแล้วเอง ธีราอันว่านักปราชญ์ทั้งหลายเชตวานะ ตัดแล้วเอตังปิตัณหาโสตัง ซึ่งกระแสแห่งตัณหาแม้นั่น อนัปเปกขิโน เป็นผู้มีความเยื่อใยหาไม่ได้ หุตวาเป็น ปหายะละแล้วสัพพทุกขัง ซึ่งทุกข์ทั้งปวง วชันติย่อมเว้นอิติ ดังนี้ อัตโถอันว่าอัตว่า มกตโก อันว่าแมงมุมกตวากระทำแล้ว สุตตชาลัง ซึ่งข่ายคือใย นิปันโนนอนแล้ว นาภิมันดเล ที่มณฑลแห่งสะดือ มัชฌตฐาเน ในที่อันเป็นท่ามกลาง คันตวาไปแล้ว เวเคนะโดยเร็ว วิชิตวาเจาะแล้ว ปตังคังวา ซึ่งตั๊กแตนหรือ มัคคิกังวา หรือว่าซึ่งแมลงวัน ปฏิตังตัวตกไปแล้ว ปริยันเต ในที่สุดรอบ ปิวิตวาดื่มแล้ว รสังซึ่งรส ตัสสะปตังคัสสวา มัคคิกัสสวา ของตั๊กแตนหรือว่าของแมลงวันนั้น อาคันตวามาแล้ว ปุณะอีก นิปัชชติ ย่อมนอน ฐาเน ในที่ ตัสมิงเอวะ นั้นนั่นเทียว ยะถานามะ ชื่อฉันใด สัตตา อันว่าสัตว์ทั้งหลายเยเหล่าใด ราคะรตา เป็นผู้อันราคะยอมแล้ว โทสะทุฏฐา เป็นผู้อันโทสะประทุษร้ายแล้ว โมหะมุลหา เป็นผู้หลงแล้วเพราะโมหะ โหนติย่อมเป็น เตสัตตาอันว่าสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้น อนุปตันติ ย่อมตกไป ตัณหาโสตัง สู่กระแสแห่งตัณหา อัตนากตัง อันอันตนกระทำแล้วสยังเอง สยังกตังตัณหาโสตัง อนุปตันติ คือว่า ตังสมติกมิตุง นสโกนติ นสโกนติ ย่อมไม่อาจ ตังตัณหาโสตัง สมติกมิตุง เพื่ออันก้าวล่วงด้วยดี ซึ่งกระแสแห่งตัณหานั้น เอวังเอวะ ฉันนั้นนั่นเทียว ตัณหาโสตัง อันว่ากระแสแห่งตัณหา เอวังทุรติกมัง เป็นกระแสอันบุคคลก้าวล่วงได้โดยยากอย่างนี้ โหติย่อมเป็นอิติดังนี้ ตัถะปเทสุ มักกะตะโกวะชาลังอิติปทัสสะ ในบททั้งหลายเหล่านั้นหนา แห่งหมวดสองแห่งบทว่า มักกะตะโกวะชาลัง ดังนี้เป็นต้น อัตโถ อันว่าอัตว่า บัณฑิตา อันว่าบัณฑิตทั้งหลาย ชินทิตวาตัดแล้ว ตัณหาโสตัง ซึ่งกระแสแห่งตัณหาเอตังนั่น เอตังคือว่า พันธนัง พันธนังอันเป็นเครื่องผูก อนัปเปกขิโน เป็นผู้มีความเยื่อใยหาไม่ได้ อนัปเปกขิโน คือว่า นิราลยา นิราลยา เป็นผู้มีความอาลัยออกแล้ว หุตวาเป็น ปหายะละแล้ว สัพพะทุกขัง ซึ่งทุกข์ทั้งปวง อรหัตตมัคเขนะ ด้วยอรหัตตมรรค วชันติ ย่อมเว้น วชันติ คือว่า คัจฉันติ คัจฉันติ ย่อมไป อิติ ดังนี้ คาถาปาทสะ แห่งบาทแห่งพระคาถาว่า เอตัมปิ เชตวานะ วชันติธีรา อิติ ดังนี้ เทศนาวสาเน ในกาลอันเป็นที่สุดลงแห่งเทศนา เขมา อันว่าพระนางเขมา ปฏิทหิ ตั้งอยู่เฉพาะแล้ว อรหัตเต ในพระอรหันต์ เทศนาอันว่าเทศนาสาติกาเป็นเทศนาเป็นไปกับด้วยประโยชน์อโหสิ ได้มีแล้ว มหาชนะสะอปิ แม้แก่มหาชน สัตถา อันว่าพระศาสดาอาหะตรัสแล้วว่า มหาราชะ ดูก่อนมหาบพิตร เขมายะ ปัพพชิตุงวา อันว่าอันอันพระนางเขมาผนวชหรือ เขมายะ ปรินิพพายิตุงวา หรือว่า อันว่าอันอันพระนางเขมาปรินิพพานวัตติย่อมควร อิติดังนี้ ราชานังกะพระราชา ราชา อันว่าพระราชาอาหะกราบทูลแล้วว่า ภันเต ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ตุมเห อันว่าพระองค์ นังเขมัง ปพาเชทะ ขอจงทรงยังพระนางเขมานั้นให้ผนวช อะลัง อันว่าอย่าเลย ปรินิพพาเนนะ ด้วยการปรินิพพาน อิติดังนี้ สาเขมาอันว่าพระนางเขมานั้น ปัพพชิตวาผนวดแล้ว อัคคสาวิกา เป็นอัครสาวิกาอโหสิ ได้เป็นแล้วอิติ ดังนี้แล เขมาวตฺถุ อันว่าเรื่องแห่งพระนางเขมา นิฏฐิตังจบแล้ว